กลุ่มโรงเรียนทุ่งยาว มีผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายนามดังต่อไปนี้ นายสอนศักดิ์ศรีนา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทุ่งยาว นางวันธนีจิตหลัง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งยาว นางสาวกนกวรรณหยงสตา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งยาว นางสมใจเสียมไหม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสามแยก นางจุรีพรสารบัน ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านลิพัง นางเนติมาอารีหมาน ครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านลิพัง และนายสุวิทย์จิตหลัง ช่างปูนสี่ โรงเรียนบ้านหนองว่า
นายสอนศักดิ์ ศรีนา ตำแหน่ง ผู้อำนวยการ โรงเรียนบ้านทุ่งยาว ประธานกลุ่มโรงเรียนทุ่งยาว เกิดเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบ หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลท่าพญา อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง เป็นบุตรนายแล่มและนางซ้อง ศรีนา มีพี่น้องทั้งหมด หก คน เป็นบุตรคนที่ สี่ สมรสกับนางคำนูน ศรีนา มีบุตรจำนวน สอง คน หนึ่ง แพทย์หญิงประภัสสร ศรีนา สอง นายณัชพล ศรีนา ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านคลองเต็ง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวิเชียรมาตุ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จบระดับปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีทางการศึกษาจากวิทยาลัยครูภูเก็ต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จบระดับปริญญาโท สาขาบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบ้านบาตูบูเต๊ะ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนบ้านทุ่งค่าย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสี่ โรงเรียนบ้านหนองโต๊ะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งครูใหญ่ ระดับห้า โรงเรียนบ้านควนเคี่ยม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ระดับหก โรงเรียนบ้านวังเจริญ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ระดับเจ็ด โรงเรียนวัดควนวิไล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการระดับแปด โรงเรียนบ้านวังศิลา
วันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ย้ายไปปฏิบัติงานตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนระดับแปด โรงเรียนบ้านทุ่งยาว จนถึงปัจจุบัน รวมอายุราชการ สามสิบแปด ปี คติประจำใจ ยึดหลักครองตน ครองคน ครองงาน ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย ทำหน้าที่ให้ดีที่ส่วนตัว
ประวัติส่วน
นางวันธนีจิตหลัง ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งยาว เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สามร้อยสามสิบสี่ทับหนึ่ง หมู่ที่ หก ตำบลท่าข้าม
ทุกคำบ่นว่า
อำเภอปะเหลียน
คือความปรารถนาดี
จังหวัดตรัง เป็นบุตรนายซ้ำ
ใช้ความเมตตาปราณี
และนางดะจิตหลัง มีพี่น้องทั้งหมดเก้าคนเป็นบุตรคนที่หก
คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก
มีบุตรธิดาจำนวนสองคน
กลั่นเป็นรักและห่วงใย
หนึ่ง นางสาวเบญจมาภรณ์ชำนาญฉา
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่
สอง
เป็นคนผู้ให
นางสาวกฤติยาภรณ์
้วิชา
ชำนาญฉา
ทุ่
ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านท่าข้าม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จบระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสภาราชินี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จบระดับปริญญาตรี การศึกษาศาสตรบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ตำแหน่ง อาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านโนนค้อ สำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดยโสธร และได้ย้ายไปปฏิบัติงาน โรงเรียนหาดทรายทอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ต่อมาได้ย้ายมาปฏิบัติงาน โรงเรียนบ้านหนองโต๊ะ ตำแหน่งอาจารย์สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ และต่อมาได้ย้ายมาปฏิบัติงาน โรงเรียนบ้านทุ่งยาว ตำแหน่งครูชำนาญการ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งก่อนเกษียณ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สามสิบเอ็ดปี
คติประจำใจ ถ้าเดินบนทางเรียบเราจะเรียนรู้แค่ระยะทาง แต่ถ้าปีนเขา เราได้ทั้งระยะทางและความสูง ความรู้สึกจากใจในการปฏิบัติหน้าที่ครู รู้สึกดีใจที่ได้มีอาชีพเป็นครู มีความสุขและภาคภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดความรู้
ประวัติส่วนตัว
ความ
นางสาวกนกวรรณ หยงสตา ตำแหน่ง ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านทุ่งยาว
เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสี่สิบสี่ หมู่ที่สี่ ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง
เป็นบุตรนายหาและนางแซะอะ หยงสตา มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน เป็นบุตรคนที่สี่ ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จบระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านท่าข้าม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง จบระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนวิเชียรมาตุ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต จากวิทยาลัยครูภูเก็ต ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม โรงเรียนบ้านแหลม และได้ย้ายไปปฏิบัติงานโรงเรียนบ้านหนองผักชีด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง เมื่อวันที่ สอง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ต่อมาได้ย้ายมาปฏิบัติงานโรงเรียนบ้านทุ่งยาว ตำแหน่งครูชำนาญการ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงปัจจุบัน ตำแหน่งก่อนเกษียณ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี คติประจำใจ การเป็นผู้ให้นำมาซึ่งความสุข ความรู้สึกจากใจในการปฏิบัติหน้าที่ครู รู้สึกดีใจที่ได้เป็นครู มีความสุขและภาคภูมิใจที่ได้ถ่ายทอดความรู้ ความคิด ปลูกฝังเด็กให้เป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ทำให้เขาเติบโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ รู้สึกดีใจทุกครั้ง เมื่อได้ทราบข่าวว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
นางสมใจ เสี่ยมใหม่ ตำแหน่งข้าราชการครูวิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสามแยก เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนายวิรยุทธ์ เสี่ยมใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแหลมสอม มีบุตรและธิดาจำนวนสองคน ได้แก่ หนึ่ง นางนรีรัตน์ สุพิทยพันธ์ สอง นายพินโย เสี่ยมใหม่ค่ะ ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนวัดอัมพวัน จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับชั้นมัธยมศึกษา โรงเรียนประชาอุทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราช ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา วิทยาลัยครูนครศรีธรรมราช ระดับปริญญาตรี หนึ่ง ปริญญาตรีครุศาสตรบัณฑิต เอกบริหารการศึกษา วิทยาลัยครูภูเก็ต สอง ปริญญาตรี ศึกษาศาสตรบัณฑิต เอกคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท ปริญญาโท ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต เอกหลักสูตรและการสอน มหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ประวัติรับราชการ บรรจุรับราชการครู เมื่อวันที่ หนึ่ง เดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ณ โรงเรียนบ้านควนม่วง อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านหนองหว้า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งศึกษานิเทศก์ สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอปะเหลียน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู ณ โรงเรียนบ้านสามแยก อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสมใจเสียไหม ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านสามแยก อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ดิฉันรับราชการ มาทั้งหมด เป็นเวลา สามสิบเก้า ปี สาม เดือน แปด วัน เริ่มบรรจุตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งจากการที่ได้ปฏิบัติงานมาจนถึงเกษียณอายุราชการ ดิฉันมีความภาคภูมิใจและคิดว่าน่าจะเป็นหลักการและแนวคิดให้กับน้องๆ ที่ดิฉันได้ผ่านร้อนผ่านหนาว มาเป็นเวลา สามสิบเก้า ปี สาม เดือนและ แปด วันนะคะ ในการมีแนวคิดตรงนี้นะคะ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ตัวเรามากกว่า ก็คือการประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงาน วางตัวเป็นกันเอง และยิ้มแย้มแจ่มใส มีความสดใส มีชีวิตชีวา ในการทำงานที่ได้รับมอบหมายทุกครั้งครั้ง และที่สำคัญได้ยึด แนวคิด พระบรมราโชวาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่ว่า ครูรักเด็ก เด็กรักครู จะส่งผลให้การปฏิบัติงานนี้เกิดความสำเร็จ เมื่อเรามีความรัก มีความ ปรารถนาดีกับเด็ก ซึ่งในการปฏิบัติงานนั้น ก็จะให้ความร่วมมือ กับเพื่อนร่วมงาน กับท่านผู้บริหารที่ได้รับมอบหมายงานทุกครั้ง ไม่เคยปฏิเสธ และมีความตั้งใจมีความอุตสาหะ จะเป็นแบบอย่างให้กับนักเรียน ส่งผลให้ โรงเรียน มีชื่อเสียง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูง มาอย่างต่อเนื่อง ผู้ปกครองเกิดความเชื่อมั่นและศรัทธา ต่อโรงเรียนเป็นอย่างมาก ส่งผลให้ดิฉันเกิดความภาคภูมิใจ ในการที่ได้ทำหน้าที่ครู เป็นอย่างดีจนถึงเกษียณอายุราชการ ขอขอบคุณค่ะ
นางจุรีพรสาราบัน ตำแหน่งข้าราชการครู วิทยฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านลิพัง เกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สี่ร้อยเจ็ดทับสี่ หมู่ที่ หก ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง นางจุรีพรสาราบัน เป็นบุตรของนายประจวบคุ้มวิริยะ และนางเพียรคุ้มวิริยะ มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน เป็นบุตรคนที่หนึ่ง ประวัติด้านครอบครัว นางจุรีพรสารบัน สมรสกับนายบุญชัยสารบัน มีบุตรชายจำนวนหนึ่งคน คือนายราเชนสารบัน ประวัติด้านการศึกษา นางจุรีพรสารบัน จบระดับชั้นประถมศึกษาจากโรงเรียนบ้านหยงสตา โรงเรียนบ้านท่าข้าม จบระดับชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนปะเหลียนผดุงศิษย์ โรงเรียนสภาราชินี จบระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาจากวิทยาลัยครูภูเก็ต จบระดับปริญญาตรี ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต เอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ประวัติการรับราชการ นางจุรีพรสาราบัน บรรจุรับราชการครูสอง เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบหก ณ โรงเรียนบ้านปะลุกกาแปเราะ อำเภอบาเจาะ จังหวัดนราธิวาส สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานราธิวาสเขตหนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า นางจุรีพรสารบัน ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านลิพัง อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาตรังเขตหนึ่ง เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ได้รับสูงสุด ทวีติยาภรณ์มงกุฎไทยหญิง รางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
ครูมีบุญคุณจะต้องเทิดทูนเอาไว้เหนือเกล้าท่านสั่งสอนเรา อบรมให้เรา ไม่เว้น
นางเนติมาอารีหมาน ตำแหน่งข้าราชการครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนบ้านลิพัง เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบหกทับห้า หมู่ที่ เจ็ด ตำบลท่าข้าม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง นางเนติมาอารีหมาน เป็นบุตรของนายดาบหยงสตา และนางวาดหยงสตา มีพี่น้องทั้งหมด ห้า คน เป็นบุตรคนที่หนึ่ง ประวัติด้านครอบครัว นางเนติมาอารีหมาน สมรสกับนายอาบู อารีหมาน มีบุตรชายจำนวนสองคน คือนายรุชดี อารีหมาน และนายอาริฟ อารีหมาน ประวัติด้านการศึกษา นางเนติมาอารีหมาน จบระดับชั้นประถมศึกษา จากโรงเรียนบ้านลิพัง โรงเรียนบ้านท่าข้าม จบระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนปะเหลียนผดุงศิษย์ จบระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา จากวิทยาลัยครูภูเก็ต จบระดับปริญญาตรี ปริญญาตรีครุศาสตร์บัณฑิต เอกประถมศึกษา จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ นางเนติมาอารีหมาน บรรจุรับราชการครู เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยยี่สิบสอง ณ โรงเรียนบ้านลิพัง อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขต หนึ่ง
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้ อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูดีให้ร่มเย็น
นายสุวิทย์ จิตหลัง ตำแหน่งลูกจ้างประจำ โรงเรียนบ้านหนองหว้า เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ สิบ ตำบลแหลมสอม อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง ข้อมูลด้านครอบครัว สมรสกับนางหวัง จิตหลัง มีบุตรและธิดาจำนวน สาม คน ได้แก่ หนึ่ง นางอ้อมฤทัย จิตหลัง สอง นายอรรถพล จิตหลัง สาม นายสุภสิทธิ์ จิตหลัง ประวัติการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสี่ โรงเรียนบ้านทุ่งสะโป๊ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงเจ็ด โรงเรียนบ้านทุ่งบุหลัง และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม โรงเรียนทุ่งหว้าวรวิทย์ ประวัติรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการเป็นลูกจ้างประจำ เมื่อวันที่ ห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ณ โรงเรียนบ้านหนองหว้า ตำบลทุ่งยาว อำเภอปะเหลียน จังหวัดตรัง หลักการแนวคิดในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับทุกคน มีความมุ่งมั่นในการทำงาน โดยยึดหลักการทำงานด้วยความอุตสาหะ เต็มความสามารถ เพื่อให้โรงเรียนสวยงามและสะอาดสบายตากับผู้มาเยือน เรื่องที่ฝากถึงคนรุ่นหลัง ทำอะไรก็ตาม จะต้องทำด้วยใจ งั้นก็จะประสบผลสำเร็จ
สวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์หลัง ช่างลูกจ้างประจำช่างปูนสี่โรงเรียนบ้านหนองว่า การปฏิบัติหน้าที่ การปฏิบัติหน้าที่ต้องทำด้วยความอุตสาหะและอดทน ทำด้วยใจงานจะสำเร็จรุ่เรื่องไปด้วยดีสวัสดีครับ
โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รว ความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต ครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต